สวัสดีลุงลุงป้าป้าก่อนเร็ว สวัสดีครับ โอ้ ไม่ร้อน
จับตัวเราอีกลูก
สนุกไหม สนุกไหมลูก
ไปด้วยดัวมั้ง
ไปเรือมาลมเย็นไหม ลมเย็นไหมลูก
แม่เอาหนูมัน
อ๋อลมเย็น อยากกลับบ้านยัง <laughs> อยากเล่นทรายพ่อพามาเล่นแล้วสนุกไหม สนุกไหมพ่อพามาเล่นแล้ว สนุกไหมลูก
ต้องมีนี่ด้วย
ว้าว
โอ้โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาหาของก่อนนะ ไปไหนหาของ
เอาวะเซนเตอร์ เตอร์ทำอะไรอะลูก
เฮ้ยใช่
เล่นทราย เอามือหายไปไหน มือเตอร์หายไปไหน อ้าวนี่อีกข้างหนึ่งเหรอลูก ข้างหนึ่งหายไปไหน ฮะ อ้าวอยู่นี่เอง
หอย โอ้นี่หอยที่ยังไม่ตาย
เอามืออยู่ไหน มือเตอร์อยู่ไหนครับ ไม่ใช่นี่เหรออ๋อ เข้าตาหรือเปล่าลูก เข้าตาหรือเปล่า เอามือหายอีกแล้ว เดี๋ยวพ่อหามืออีกแล้ว มือเตอร์หายไปไหนเนาะ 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 โอ้โหดูพี่นาวา พี่นาวาสร้างปราสาท
อันนี้หนูสร้าง
อ๋อนี่มือ
ไหม
มือเตอร์มือเตอร์
นี่ลาวา
เอามือไปไหนอีกแล้ว มือไปไหนอีกแล้วลูก โอ้โห มือหายอีกแล้ว มือเตอร์หายอีกแล้ว อ้าวนับหนึ่งสองมืออีกข้างหนึ่งไหนอ๋อ อยู่นี่เอง มืออยู่นี่เองมืออยู่นี่เอง อาเตอร์บ๊ายบายลุงลุงป้าป้าก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย